สบายดีทุกคนมืัอนี้กลับมาพบกับเฮาสามคนเนาะงวันนี้พมาสามคนกลับมาพบกับช่องลูกสลากคือเก่านะทุกคนอ่ามืัอนี้เฮาจะมากินตำหอยนะตำบะหอยใส่ตำหอยใช่มีใช่มีแฉลองฉลองกันพันคนติดตามเราทุกคนหรือว่าพันนันซับสไคร์เนาะมามามากินด้วกันเนาะเอ้ยมาเด้อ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 มากินน้ำซุปเฮาเด้อเด้อ ก่อนนั้นห้างยินกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในรูปสลากเ,เด้อขอเป็นกำลังใจให้รูปสลากใ้คลิปต่อไปนะทุกคนกับอันขอบใจหลายๆเนาะขอบใจทุกคนทีน่อันติดตามติดตามอันแล้วก็เข่าโซ่คลิปเน้มคลิปโดยมาไหมมากินกันเลยมาเดินมาเดินมากินด้วกันเด้อผักแกงฮากอลายผักแกงเฮามียงนี่มีอันผักข้าวท้องมีอันยอดมะกะทินงนะทุกคนแล้วก็มีผักเสริมมันเทาเอิญผักเสริมเนาะ ต่กามีกะลำแต่ก็มีผักบัวผ่านบางคน้กระอ่อนกเนเอามากินเลยเนาะลงมือเลยได้แบบนี้ลงมือกแจกเลยทำหอยทุกคนแบแถบแเห็นหมักเห็นีบบุกคนเอหยเอามาจากหนองซาเอาเองเนาะ น้องอันบนเตาอินปีนโสวสวนเลยคง่ายนคาดนแล้วตปคะเนาะมีหยอดอักคะอ่อนให้สิคะ พิ่นหนเอบเดพักค่ายทองนอะที่อยู่ลาวเอิญพักค่ายทองอยู่ไทยเอิญอันพักคาตอง ไปถ่ายก็นั้นเก็บหอยเนาะทุกคนเมื่อหน้าจะไปยันรีวิวให้เบิ่งเนอะทุกคนตอนนั้นเก็บหอยจะไปรีวิวตอนเก็บหอยแล้วก็คลิปหน้าเสียดอบหอยเนาะกินเจ้าซีฟู้ด แทุกคนเอ้ยฝีมือลูกสาวละครับเลย วัวหอยเน้นๆทุกคนมะเากินรำกันได้ครับยิ่งใหญ่เลยชุดไล่พักนี้ มาจากสวนเขาเปิดเนาะสวนเขาเองทักเข้ามาปลูกเองนะทุกคนขออภัยค่ะทักทักทุกอย่างก่อดชั้ผิดเบิดทุกคนเรเว้นนี่เขาสื่อเนาะเบิดอยู่นี่ฮะเขาสื่อแต่กระลำเพราะว่าบ้านเขาปุ๊บไม่ได้แต่อันนี้ ผวาวลภาพปักเสริมยอดกับหินแหละับถ้าไครทอเหมือนเราจะปลูกอยู่สวนเขาเองทอเอสังเยเร็บเส็เ้า FC ยังแหงพวกนพวกเฮากินยังเนาะ Comment, long comment mà bừng nè. Nếu các bạn còn đang hay ăn khoang háo, ba mươi người no hết clip kinh nhang cả comment mà đậy được. Nếu ăn khoang hết clip bừng nọ. น้ำงาชิ้มเขากันอลมแซ่บ <ừ, S 2> ิ้มกับตำหอยนี่แซ่บทุกคนหอมักจริงเขากันนะสำหรับหมคูที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเฮากับ พวกพวกเราจะตอบซาเน่กับโค้ชเขาเขาพายน้ำลายลาร์เดอร์อยู่บ้านไม่เคยมีสัญญาณแล้วกะส่วงน้องเว้นผัดออกหายออกหน้าเนี่ยนะยไม่เคยว่า,วางไม่ได้ทุกคนนี่เลยตอนแรงเนาะเขียน,น,น,นได้ตอบคอมเมนต์ทุกคนแต่ไดนกะมีอยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดอ้อทุกคนเดอ้อแล้วตอนแรกเลยพวกเราจะตอบทุกคน ใช้ข้ามเพศอยู่บอกคือฮาคือฮเลยนะทนเ้ยตั้มถึงแล้วแม่ถั่หล่าห้าข้าตั้มนึ่งแลยังใช้มีนะทุกคนเลยะท่าจะชอยผักอันหอมเปยุคนไทยกราจะเอิมักอันผักซีฝักซีฝักซีฝรั่งฝักซีฝรั่งเนาะทุกคนหอมเปย์ันท้าเอิมหอมเป ข้าวโได้ไทยไอันทุกคนเบิง่งเนาะตอนนั้นต,ตอนต่ำตอนต่ำอันนี้เซฟอันนี้นงา่ายเลยข้าวบัวค่ะขอาวบัวราคาง่ามงานผัดหอยด้วยเนาะน

อหอยเชอรี่ที่เขาตำมันเนี่ยเป็นหอยเชอรี่เท่งอันเดเท่งอันเทพิสเดือดอันนี้เราเป็นแมาจากกัดการเรื่องอาหารมาเดอ้อมาเด้อสืบิด,ดได้มาสโลงกุมเฮาเดอ้อ ตัพุงเนาะอไปที่มงาด่วมา้นมีันใส่ให้เขานอีกน้ำเลยมันาจะเป็นยังจะตอนุกทุกคนแดงๆอยู่โมเนตอนยังเด้อทุกคน ตอมผงเพชรกินแบบแบบแคบบฝากท่านผู้ชมติดตามหับซุ่มคิดพวกเฮาให้จบในเด้อเพราะว่าเฮาสิได้อันผ่านกดสมมูลไวๆเนาะเพราะว่าสมมูลเขายังบ่ได้ กูผ่านดคับเพื่อกินกำลังใจให้เขาเห็นคิดต่อๆไปก็จะเสบหอยเนี่ยโอ้แต่ก็ <c oughs> กเหยนน้ำจิ้มซีฟู๊ดจะซ่บ ก้อยสมุดแดงก้อยก้อยสมุดแดงแซ่บๆซ่บบุ๊บักก้อยดิบแซ่บก้อยดิบเนาะก้อยดิบพมเจ้ากกวาแซ่บเห็ดได้หลายอย่างเมาสิแต่ก่อนนะครบบุ๊มีไพ่ก้ากินได้ทุกคนนี่แต่ว่ายันเบื่อมันกัดกัดเข่ากับเนาะเป็นศัตรูของศัตรูเข่ามันกัดเข่าให้กับบุ๊มบักมันตะกี้นะแต่แบบนี้แค่าไรเลยไพ่กับกินตะกี้หาว่าเบื่อยันเบื่อยันเบื่อยันง้งตะกี้นะ กินตลาเขาไปกินไข่ก็ได้ทุกมือหนิเขาจะกินแหลกละเสพไปเบิดแหละขายก็ได้ราคาอีกแต่ว่าพวงหางผู้ค่อยไดขายเดี๋ยวมันจะกินพี่น้องมาเอาเนยยังเนยเนาะแบ่งแบ่งกันกินเถอะนะพอพวง้างก็มากินเนยเนาะพวงหางก็มากินเนยบางทีก็อบแล้วก็ซุ้มแซวกันแนนบรรดาพี่น้องเซฟซีฟู้ดคือบางทีก็กินกับอบแล้วก็กินกับต้มหูเสพลองลองเห็ดกินมืงเด้อดฐาน เนาะหน้าไพนี่หรือว่าเทวได้เทวที่เขาอยูนี่นะที่เขาอยู่อาศัยมีแล้วก็ลงขึ้นมาอบแล้วกบบเขาคงไม่ได้ใส่ยังายเขาร่างเขาให้สะอาดแล้วก็เอาลงใส่หม้อเขาผต้ตรงเติมน้าได้พวน้ามาโจกมาจากหหยอยู่แล้วเขากะใส่ผงนัวหนึ่งเนาะเป็นนัวอะไรลาวเอิญอะไรแล้วก็เกลืออินอะไรใส่น้ำตาลในนหนึ่งเพราะว่ามันจะได้ผู้ตงใส่เป็นนัวลาย อก็ใส่ใบเมื่อกี้หูพวกข่ากระชิมไคน้องเสร็จสุ่มพอบดับไข้ดับแล้วมาแล้วทุกคนแสบไรกินเก่งอย่าี้สามคนเบิดเบิดโตบ้างอย่างยังเดี๋ยวค่ะไปักน้ำงามผักอะไรคิดบอกคิดไว้สัะนี่นาะทุกคน ถ้าอันทุกคนมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกสร่ายเด้ออันให้เฮาทุกคนสามคนนี่เนาะเพื่ออันเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้อันเฮาวสามคนเห็ุคลิปใหม่ๆเนาะทุกคนอลไรก็ให้ผ่านกดไวๆเนาะเฮ้ยอลไรก็ให้ผ่านกดชั่วโมงไวๆเนาะอันถ้าถ้าผ่านกดชั่วโมงอันอลไรเฮาก็จะมาสโองยังเฮาสิสะพ้ายกำลังเนาะทุกคนขอบใจทุกคนเนาะที่อันหัดชมคลิปของพวกเฮาวละไก็ขอบใจอันเวลาที่นาะที่อันเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเนาะก็ ขอบใจนะมันทุกคนเนาะสั่นกะขอเก่าเขาว่าสบายพอกันใหม่คลิปหนาบ๊ายบาย,บาย,บาย